สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช anel ของ SuperPauLa นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีนะคะ กับอีเวนต์สุ่มจี้เครื่องรางล่าสุดนะคะ อีเวนต์เอ่อจี้หนามน้ำแข็งนะ ก็จะมีเข้ามาสองจี้สองอันนะคะ เป็น เป็น jetpack นะคะ ไหนล่ะ เดี๋ยวนะ jetpack หนามน้ำแข็งนะคะ กับดาบหนามน้ำแข็งสวิตก็คือเหมือนเป็นการเอามา เอาจี้สองอันมารวมอยู่ในอันเดียวนะคะ ก็คือ jetpack กับหนามน้ำแข็ง แล้วก็ไอหนามน้ำแข็งรวมกับหมัดสวิตนะคะ ส่วนตัวแล้วพอลล่านะ ยังไม่มี ยังไม่มี jetpack ไม่มีหนามน้ำแข็ง แล้วก็อ๋อหมัดสวิตมีนะคะ คือส่วนตัวแล้วอ่ะพอลล่าก็อยากได้ทั้งสองอันเลยนะคะ มันแบบเผื่อเอาไว้เผื่อนะคะ เผื่อได้ใช้นะ ก็คือต้องใช้วัตถุดิบนะคะ อย่างละไหนล่ะ อย่างละสองอันนะคะ A สองอย่าง อย่างละสองอันนะคะ แล้วก็ A บวกสองอัน ก็คือถ้าเกิดจะได้อันนึงอ่ะ มันต้องใช้สี่ชุดนะคะ ก็มาดูว่าเกมมันจะอวยไหมนะคะ ถ้าเกิดมันอวยมากก็อาจจะเอาสองอันเลยนะ อันนี้ลองเปิด เปิดของฟรี กล่องฟรีไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบกล่องนะคะ ก็ได้มาตั้งหนึ่งอัน <laughs> ได้ A A บวกมาหนึ่งอันนะ อันนี้ก็คือพอลล่าอัดในมือถือนะคะ เสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะคะ ก็คือแบบพอลล่าเล่นเกมเศรษฐีมาเล่นมานานแล้วนะคะ แต่ว่าแบบเหมือนเล่นแบบเล่นเอาสนุกอะ ก็เลยไม่แบบก็เลยแบบสะสมเพชรในไว้ในมือถือนะคะ แบบมันอยู่พอล่าใช้ iPhone นะคะ เพชรมันแบบพอเราแบบถ้าเกิดจะทำคลิปอย่างเงี้ยมันต้องไปทำในคอมใช่ไหม แต่ว่าเพชรมันจะแยกกันนะคะ กับ Android กับ iPhone ก็เลยแบบต้องมาทำในนี้นะ ออกแต่ A นะ แต่ A เราก็ยังไม่มียังไม่ครบ เอา Lucky นะคะ เปิด Lucky ก่อน ก็เลยแบบเสียงอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าอัดในมือถือนะคะ ไม่ได้อัดในคอม ก็ไม่แน่นะ หลังจากนี้อาจจะไปสะสมเพชรในในคอมนะคะ เปิดพวกแบบกล่องสะสมเพชรในคอมนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะเล่นเล่นเล่นแบบเอาสนุกไง เล่นในมือถือเวลาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะทำคลิปก็ต้องมาเล่นในคอมนะคะ สะสมเพชรในคอม ลัคกี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แล้วก็มาเปิดต่อ โอ้ ได้ A นะคะ A เราเหมือนจะครบแล้วเนาะ เหลือ A บวกอะ เอาเต็มอีก ขายสิเธอ ขายสิ อนาถาเหลือเกินชีวิต <laughs> เออ ยังเป็นคลิปแรกๆอยู่นะ ทำใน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 โทรศัพท์นะคะ ก็เลยจะแบบว่าเลิกลักไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ถ้าเกิดสะสมไอ้ดาบ A อ่ะ ห้าอันอ่ะ มันเอาไปแลก แลก A บวกได้อันหนึ่งใช่ไหม ใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องรอให้ A A A บวกมันครบก็ได้ นี่มันกี่อันแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ก็เนี้ยเราได้หนึ่งชุดแล้ว แล้วอันเนี้ยเพิ่งจะได้ห้าอัน ไหนอะมันแลกตรงไหนอะ อ๋อ อันนี้แลก A บวกได้หนึ่งอัน เราต้องใช้แปดอัน ใช่ เดี๋ยวนะ ต้องใช้ตั้งแปดอัน แปดอันได้สี่ชุด นี่เพิ่งจะได้สองอัน โอ้โห อีก เยอะแยะเลยอะ แล้วกดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย กดไปพันเดียวเอง เมื่อกี้จำได้ว่ามีสามหมื่นห้าพันสามร้อยประมาณนะคะ ก็อวยไหมหรอ ยังไม่ทันได้คิดเลยอะว่ามันอวยหรือเปล่า เลิกลักไปหมด ลองเปิดต่ออีกสักพันหนึ่งดูนะคะ เปิดพันเดียวแล้วได้ A บวกมาสองอัน ก็ไม่ถือว่าอวยเท่าไหร่นะ หรือยังไงคะ พันเดียว ปกติเขาปิดกันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้พอลล่าทำอยู่คืนวันที่สามนะคะ จะเข้าเช้าวันที่สี่ ก็คือบ่าย บ่ายโมงครึ่งวันที่สี่เนี่ยมันจะปิดแล้ว <laughs> มาทำล่าช้ากว่าชาวบ้านเขานะคะ อุ๊ย นี่บอกเราออกดีเนาะ อย่าเพิ่งไปทักใช่ไหม เดี๋ยวมันจะตกใจ ว้าว ได้หลายอันแล้วอ่ะ อือหือ ดีจังอ่ะ แต่กี่อันแล้วไม่ได้นับเลย เดี๋ยว อีเวนต์วันที่สี่เนี้ย ไม่รู้อะไรจะเข้านะ เดี๋ยวพอลล่าจะรีบมาทำสุ่มเลย ก็ลำบากนิดนึงนะ มันต้องมาสุ่มในโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเพชรยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ ตั้งสามหมื่นกว่า ก็ไม่คิดว่าชีวิตจะยากลำบากขนาดนี้นะ <laughs> ตอนสะสมก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ฉันกดหมดแล้วเหรอ โทรศัพท์ก็เล็กนะ มองไม่เห็น <laughs> เอ้ย น่าจะเออ เมื่อกี้ลืมออกไปดูว่า ได้กี่ชุดแล้วนะ กดแบบไม่ได้นับเลยอะ คือไม่รู้จะนับอะไรก่อนไง อีกสองร้อยไม่ใช่ <laughs> เต็มอีก โอ้ย ขายไป ช่องเก็บของไม่เยอะนะคะ ว้าว สุดติ่งกระดิ่งแมว เดี๋ยวเรากดให้มันแบบครบสองพันไปเลยนะ ว้าว ดีอ่ะ ออกดีอ่ะ เอ้ย อันนี้เกินแล้วนี่ เกินสองพันแล้ว เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าได้กี่อันแล้ว อึ๊บ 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 กี่อันเนี่ย เฮ้ย ครบแล้วเหรอ แต่ไอ้ ไอ้นี้เรายังไม่ครบเลยอะ โดนล็อกเอเหรอ แล้วทำยังไงอะ ไอเนี้ย ไอ้กลมๆตรงกลางอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบ A บวกเราครบอะ แต่ว่า A เรายังไม่ครบ แล้วทำยังไงอะ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ต้องสุ่มจนกว่ามันจะครบใช่ปะ เออ แปลกประหลาดว่ะ ทำไมแบบ A เรา ได้น้อยกว่า A บวกวะ เป็นไปได้หรอ แต่ หรือว่า เอ๊ะ สองพัน สองพันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันอยู่ในความฝันหรือเปล่า แปลกมากเลยอ่ะ ไม่เคย ตั้งแต่สุ่มมานะ ไม่เคยแบบอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ย แล้วไอ้กลมๆอันนั้นน่ะ ขาดเยอะเลยอ่ะ มามะ ตั้งแต่เล่นมานะ ก็เหมือนกับทุกๆคนอะ โดน โดนล็อก A ใช่ปะ โดนล็อก A ส่วนมากจะโดนล็อก A บวกนะ ไม่ใช่โดนล็อก A แปลกมากเลย เราจะทำยังไงดีอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไม่เข้าชีวิตเลยอ่ะ โห อืม เดี๋ยวสุ่ม สุ่ม สุ่ม สุ่มต่อ มันจะมาให้เราไหมอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าต้องมาสุ่ม สุ่มหา A <laughs> เออ มาแล้ว มาแล้ว ขาดตั้งสี่ใบแน่ ออกให้หน่อยสิ เมมโทรศัพท์จะเต็มก่อนไหมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย สงสัยจะได้แค่อันเดียวนะคะ อะไร ลัคกี้ โอเค ถ้าเป็นอย่างเงี้ย พอเล่าคงได้อันเดียวอ่ะ ไม่อยาก ไม่อยากใช้เพชรกับจี้เยอะนะคะ มันคือมัน มันยังสองจิตสองใจอยู่อะว่า จะเอาทั้งสองอันไปเพื่ออะไร <laughs> เพราะว่าพอลล่าเพิ่งกลับมาเล่น จริงจังอะไม่นานเองนะ ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ใช่ปะ หรือนานกว่านั้นไม่รู้อะ กลับมาเล่นตอน ตอนที่ดาร์คเคที่เข้านะคะ แล้วพอลล่าก็แบบไม่ได้ทำทุกเว้นด้วย ไม่ได้แบบ ไม่ได้ลงแข่ง ไม่ได้อะไรอย่างงี้ค่ะ ตอนนี้มีตัวละครที่ ที่เล่นอยู่แค่ สามสี่ ตัวเอง มีจีนี่ ดาร์คเคที่ นาโอมิ แล้วก็มา มาได้สวีทมิเมียนกับอาชา ตอนเลหลังนะคะ ก็คือแบบ ต้องสะสมตัวละครโหดๆให้มากกว่านี้นะ อีเวนท์ที่แล้วอ่ะ ที่มีตัวกรเข้ามาก็ไม่ได้สะสมกรนะคะ เพราะรู้สึกว่าแบบเทพอะ แต่ว่าเล่นยากนะ <laughs> ต้องใช้ เห็นคนอื่นเขารีวิวกันนะใช้สมองในการเล่นเยอะมากเลย เพราะล่าแบบ เฮ้ย เราเป็นแบบสายเล่นขำๆไง ไม่ไหวอะ เราไม่ไหวอะ <laughs> แต่เห็นเขาเล่นเราก็สนุกนะคะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ ฉันคิดถูกหรือคิดผิดวะ ที่ไม่เอากรมาเนี่ย แย่แย่แย่ และ A บวกยังมาออกอะไร <laughs> เยอะแยะเนี่ย ออกรัวเชียร์ หมดไปเท่าไหร่ละ สามพันได้เนาะ ใช่ไหม สามหมื่นห้าพันสามร้อย ก็สามพันสามร้อย เออ แล้วมันครบหรือยัง ไอ้ไอ้กลมๆเนี้ย ไหนไปดู กล่งกงมาก ขาดอีกหนึ่งใบ เอา A บวกไปแลกได้ปะ มี มีปะ แลกได้ปะ ไม่ได้ เออ มันยังไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย งงว่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน ไม่เข้าใจ ขาดไอ้กลมอันนึงนะ เอาเต็มอีก ขาดหนึ่งอันน่ะ แปลกมากเลย มีใครจะเอา A บวกปะ <laughs> เอามาแลกกันนะคะ เอามาแลกกันปะ อันเดียวเอง จริงๆครบตั้งนานแล้วนะ A บวกอ่ะ โอ้ย ไอ้ ไอ้ไม้คทานี้ออกมาอีกแล้ว ออกแต่อันเนี้ยเนาะ ขาดหนึ่งอันนะคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ พอลล่าไม่ได้เปิดเสียงเกมเสียงอะไรเลยนะ อาจจะดูแบบเงียบๆไปหน่อย เพราะว่าเคยลองทำคลิปหนึ่งแล้วนะคะ แบบเปิดเสียง ไม่ได้เปิดเสียงเกมอะ เปิดเสียงเอฟเฟกต์ กึ้ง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  เวลากล่องมันเขย่าอะ เสียงมันกลบเสียงพูดไปซะเยอะเลย ก็เลยแบบไม่เปิดเสียงอะไรเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้ อาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุง เฮ้ย ครบแล้ว ครบแล้วใช่ปะ ครบแล้วใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงงง แลกอะไรดีอ่ะทีเนี้ย ครบแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวแลกเปลี่ยน ฮะ แล้วยังไงอะ เดี๋ยวนะ แล้วเขาให้เป็นอะไรหรอ ส่งรางวัลแล้ว คือ คืออะไร ส่งเข้ามาในจดหมาย ฮะ ไม่ใช่สิ เขาส่งอะไรให้เราอ่ะ เดี๋ยว พี่ส่งอะไรให้หนูคะ งง เขาแลกกันยังไงวะ ส่งให้แล้ว อยู่ตรงไหนเหรอ หน้าตาเป็นต้องเป็นแบบไหนอะ เพนกวินน่ะ ใช่ปะ กล่องเพนกวินใช่ปะ ฮะ ยังไงอะ ไหนกดอีกทีดิ ส่งรางวัลเสร็จสมบูรณ์ ส่งไปในไหนอะ แกส่งมาให้ฉันในไหนเนี่ย ทำไมฉันไม่เห็นล่ะ แกส่งมาในไหน แกส่งเป็นอะไรมา เดี๋ยวพอลล่าลอง เดี๋ยว ปิดคลิปแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองดูหาดูว่ามันส่งมาเป็นอะไรนะคะ เอาละค่ะ หลังจากโชว์ความเด๋อไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อกี้หาไอ้กล่องลูกบาศก์เพนกวินไม่เจอนะคะ ไปเปิดในจดหมายหาตั้งนานนึกว่าบั๊กนะคะ จริงๆแล้ว มันส่งเข้ามาอยู่ในกล่องไอ้นี่นะคะ ลูกบาศก์ที่รอเปิดนะ ก็งงตั้งนานนึกว่าแบบเอ๊ะมันหายไปไหนวะ อะไรอย่างนี้ ก็ได้มาครบแล้วนะคะ สี่ตัว ก็คือเราก็ต้องมารอหมุนกล่องนะ มันถึงจะ หมุนกล่องเพนกวินเนี้ย ลูกบาศก์เพนกวินแล้วมันก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาอะไร เราจะแลกวัตถุดิบเอาจี้ชิ้นไหนนะคะ พอลล่าก็นั่งคิดแล้วนะคะ ก็คิดว่าคงจะเอาเจ็ตนะคะ เจ็ต เพราะว่าพอลล่าไม่มีเจ็ตด้วย แล้วก็ไม่มีจี้หนามน้ำแข็งด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหนนะคะ แต่เห็นมันน่า น่าสนใจดีไง ไอตัวล่างนะคะ ดาบหนามน้ำแข็งสวิตเนี่ย คือมันเป็นหนามน้ำแข็งด้วย แล้วก็เป็นหมัดสวิตที่แบบให้เราเลือกทอยเดินหน้าหรือไปข้างหลังนะคะ แต่ว่ามันไม่มี skill เตะนะคะ ก็เลยไม่เอานะคะ ก็เอาเจ็ตแทนละกัน สรุปอีเวนต์นี้นะคะ ว่าปิดไป สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ใช้ไป สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะ โดนล็อกการ์ด A นะคะ แปลกมากเลยอะ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งจะเคยโดนล็อกการ์ด A นะคะ ปกติ A บวกไม่ค่อยออก อันนี้ A บวกเหลือๆเลยอะ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอไอ้พวกนั้นหมุนเสร็จก่อนนะ ถึงจะแลกได้ก็น่าจะทันบ่ายโมงครึ่งอยู่แหละ ก่อนเซิร์ฟปิดนะคะ ตอนนี้ประมาณตีสี่นะคะ เป็นสายดึกนะคะ ก็แต่คงไม่ได้ทำซุปเปอร์นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นเท่าไหร่นะ ยังน้อยเหมือนเดิม ไม่รู้มันทำมาทำไม มันเปอร์เซ็นต์มันเท่าเดิมเลยไม่ใช่หรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่พอล่าไปงงอ่ะ มันอ๋อ มันเป็นนี่นะคะ skin นะคะ skin limited edition มันก็คือแบบบอกแค่ว่าเป็น skin เฉยๆ ไม่ได้บอกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ ตอนแรกก็งงว่านึกว่ามัน bug หรือเปล่าหรืออ่านผิดนะคะ ว่าเปอร์เซ็นต์มันแบบทำไอเนี่ย แล้วมันไม่เพิ่ม มันไม่ใช่ซุปเปอร์นะคะ มันเป็น skin นะคะ อันนี้ต้องอ่านดีๆนะ ใช้แบบคำพูดมาหลอกล่อจะเอาตังเราอยู่เลยนะ จี เอ็ม เกมเศรษฐีเนี่ย ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ ก็ยังไงนะคะ พอลล่าขอฝาก channel ของพอลล่าเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คงจะแบบมาทำคลิปเล่นขำๆ สุ่มนู่นสุ่มนี่นะคะ เพราะพอลล่าแบบไม่ได้เป็น pro player เล่นเก่งอะไรมากมายนะคะ ยังเด๋อๆเล่นเด๋อๆอยู่เลย มีตัวละครก็มีแค่เนี่ย ช่วงนี้ก็ส่วนมากก็จะเล่นแค่จีนี่นะคะ เล่นด่านเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เก็บแจบ้านอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีถ้าเกิดจะ <coughs> เล่นทำเอาเก็บเพชรอะไรอย่างเงี้ยด่าน ด่านเอ่ออะไรนะอารีนาก็ใช้อาชานะคะ มีเมียนนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยดีกว่า เพราะว่าเด๋อนะคะ แต่ก่อนก็จะเล่นนาโอมิบ่อยนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ มีอยู่แค่ห้าตัวนะคะ ก็ยังไงก็อาจจะมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ สนุกสนุก เพราะว่า เออพอล่าตอนนี้ช่องอ่ะ มันพอล่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะคะ มันก็เลยโดน โดนตัดการสร้างรายได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องแบบต้องมาทำแล้วก็แบบไม่ได้ลงคลิปนานนะคะมันก็เลย ช่องกลัวช่องจะโดนปิดนะคะก็เลยแบบเออเดี๋ยวมาลองลงคลิปอะไรให้แบบ มีผลงานบ้างดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดช่องมันจะโดนปิดหรือมันจะโดนลดสถานะลงไปอะมันก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยทำคลิปทำนู่นทำนี่ลงไว้เยอะอะเนอะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรต่างๆเป็นกำลังใจให้พอลล่าผู้เล่นมือใหม่ของเกมเศรษฐีด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ